อืม
คุณแม่สอนภาษาอีสานหนูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ มาเดี๋ยวคุณแม่จะสอนนะหนูอยากพูดภาษาอีสานใช่ไหมลูกโอ้เก่งมากเลย
ทำอะไรอะแม่
เฮ็ดอีหยัง
ทำอะไร
เออทำอะไร
สิพากันไปใด
ไปไหน
จะพากันไปไหนพูดจะพาไปไหน
จะพากันไปไหน
อืมคือไปโดนแท้
คือไปนานจัง
ทำไมไปนานจัง
ทำไมไปนานจัง
อืมกินข้าวยัง
กินข้าวยัง
กินข้าวยัง
กินข้าวยังโอเคฮักแม่บ่
ฮัก
เฮ้ยไม่ใช่
รักแม่
รัก
<laughs> รักแม่
รักแม่ น้องมีน้อง
<laughs>